ตำนานพระธาตุไร้เงา วัดพระมหาธาตุวรวิหาร ต้องบอกก่อนว่าวัดพระมหาธาตุวรวิหารนี้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสถานที่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช บริเวณนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ จุดเด่นๆที่จะเห็นมาแต่ไกลเลย ก็คือพระบรมธาตุเจดีย์ทรงระฆังปลายยอดหุ้มด้วยทองคำแท้ แต่ที่น่าแปลกพระบรมธาตุเจดีย์เป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนา แต่ตั้งอยู่ที่หัวเมืองใต้เป็นปุญชนียสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคใต้ พอเดินเข้ามาด้านในเราก็จะพบกับเจดีย์ลาย เจดีย์ลายจะประดิษฐานมีองค์เจดีย์อยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด องค์ ประวัติความเป็นมาณวัดพระมหาธาตุนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าในคลิปถัดไป ฝากพี่ๆกดติดตามกดถูกใจเราด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆที่เมตตาพวกเรามาโดยตลอด ความเป็นมาของวัดพระมหาธาตุหรือตำนานพระธาตุไร้เงา ฝากรับชมในคลิปถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ